ต่อด้วยข้อเจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนไม่เบื่อนักเรียนก็ฟังไปอีกนะคะว่าครูจะทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันคือกำลังสองสมบูรณ์ สามารถเขียนหน้าแล้วก็บวก บวกกับใครได้เลย บวกกับหลังได้เลย แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้ก็จะเป็นไงด้วย ก็จะเป็นเครื่องหมายลบด้วย คือดูเครื่องหมายที่ด้านหน้าเขานะคะ เพราะนั้นตรงนี้ครูมองแล้วว่าอันนี้ครูสามารถเขียนได้เลยนะคะ ครูมองแล้วว่าอะไรกำลังสอง ห้า เอ็กซ์ ไง เป็นหน้าแล้วหลังก็คือเลขสามนะคะ แล้วสองตัวนี้คูณกัน สาม ห้า เป็นเท่าไหร่ สาม ห้า เป็นสิบห้าใช่ไหม สิบห้าคูณสองได้สามสิบนะ คูณสองในใจนะคะ คูณสองได้สามสิบหัวได้แน่ๆเลย อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็ ยกกำลังสองเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ตอบได้เลย เห็นไหมอ่ะ ไปดูข้อ แปดเลยค่ะ ครูจะไปแบบ คิดแบบรัดๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่าอ่าอันนี้ครูมองเห็นแล้วตรงกลางเนี้ยจะเห็นว่าจะเป็น สาม เอ็กซ์ คูณกับตรงนี้น่าจะเป็นสองค่ะ เป็นสองแล้วตรงนี้ก็คูณต่อด้วยสอง ทั้งหมดนี้ได้สิบสองไหม สอง สาม เป็นหก หก สอง สิบสอง ได้พอดีเลย ครูก็ใส่เลยนะ ตรงนี้ครูก็ใส่ไปเลยว่า สาม เอ็กซ์ ลบสอง ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปดูข้อเก้าเลยค่ะ หมายเลขเยอะๆเห็นไหมก็ไม่ต้องกลัว ถ้าเรามองแล้วว่าตรงนี้ก็คือสิบ ข้างหลังเป็นสิบ ข้างหน้าเป็นสิบเอ็ด กำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมตรงกลาง ตรงกลางก็คืออ่ามันก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ด x ใช่ไหมคูณกับอะไรต่อ คูณกับสอง เพราะนั้นสองคูณ คูณสิบก่อน สองคูณสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองพอดีเลยใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราก็ตอบไปเลยว่ามันคือ สิบเอ็ด x บวกกับสิบทั้งหมดยกกำลังสองเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสิบ นะคะ ข้อสิบตรงนี้เราก็ใส่วงเล็บรอไว้เลยนะ มันคือสามสิบหก มันคือหกใช่ไหม อ่าหกนะหกตรงนี้มันคือข้างหน้าเป็นหกดูแต่ตัวเลขก็ได้ ข้างหลังเป็น y ใช่ป่ะ เป็นหนึ่งนั่นเอง มันคือหก x คูณกับหนึ่ง y แล้วก็คูณต่อด้วยสอง เพราะนั้นคูณกันแล้วก็ได้ สิบสอง x y ไงใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็น หก x บวกเนี่ยบวกนะคะ แล้วก็ y ทั้งหมดกำลังสองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูข้อต่อไป อ่ะหมดแล้วมีแค่สิบข้อ โอเคค่ะนะลักษณะกำลังสองสมบูรณ์ก็จะหน้าตาแบบนี้นักเรียนพยายามท่องให้ได้นะคะ หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองข้างหลังเป็นบวกเสมอนะ จะเท่ากับจับหน้ามาบวกไม่บวกก็ลบหลังแล้วทั้งหมดกำลังสองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากำลังสอง สองสมบูรณ์ นะคะ เพราะนั้นกำลังสองสมบูรณ์จำสูตรนี้ให้ได้ค่ะ แล้วนำไปประยุกต์ใช้